วี BTS กลายเป็นไอดอลเกาหลีคนแรกที่มียอดไลค์ 10 ล้านไลค์และ 1 ล้านคอมเมนต์ในโพสต์อินสตาแกรม สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้ชุด Style NEWS เราจะมาพูดถึงหนุ่มแทยองหนึ่งในสมาชิกวง BTS ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ ด้วยปัจจุบันนี้นะคะต้องยกให้วง BTS เป็นอย่างมาก ไม่ว่าพวกเขาจะขยับตัวทำอะไร หรือมีผลงานไหนออกมานะคะ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จพลุแตกกันมาหลายเรื่อง อีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่แฟนๆนั้นต่างชื่นชมและชื่นชอบหลงใหลหนักมากค่ะฉายาของเขาก็คือหนุ่มหล่อสีมิติ หนุ่มหล่อไวคงหนีไม่พ้นคิมแทยองค่ะ หรือวีวัย 26 ปี แทยองนะคะมักจะมีสถิติออกมาให้กับแฟนๆนั้นตื่นตาตื่นใจอยู่เสมออู้หูหนักมากค่ะ ยอดไลค์ถล่มนะคะ ยอดคอมเมนต์ก็คือหลักล้านคอมเมนต์ด้วยกัน วี BTS นะคะได้กลายเป็นไอดอลเกาหลีคนแรกที่มียอดไลค์ 10 ล้านไลค์ค่ะ 1 ล้านคอมเมนต์ในโพสต์บน Instagram แม้ว่าพวกเขานะคะจะไม่มีบัญชี Instagram ส่วนตัวด้วยซ้ำบัญชีทางการ BTS นะคะมียอดการติดตามเกือบจะ 50 ล้านการติดตามไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมาค่ะ Butter Concept Photo Version 1 นะคะของสมาชิกวง BTS ทั้งหมดนะคะได้ถูกอัปโหลดของเหล่าสมาชิกบน Instagram ในบรรดาสมาชิกทั้งหมดทั้ง 7 คนนะคะรูปภาพของวีมียอดกดไลค์และยอดคอมเมนต์ที่มากที่สุดบนแพลตฟอร์มนี้ค่ะ และเป็นคนแรกที่มียอดกดไลค์ 10 ล้านไลค์ค่ะและ 1 ล้านคอมเมนต์โดยไม่มีบัญชีส่วนตัวด้วยซ้ำค่ะแทยองค่ะจะกลายเป็น First and Only ไอดอลเกาหลีที่มีคนกดไลค์ 10 ล้านไลค์และคนแสดงความคิดเห็น 1 ล้านในโพสต์นี้ค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนนะคะแสดงให้เห็นถึงความนิยมอันยิ่งใหญ่ของเขาค่ะก่อนหน้านี้นะคะ วี BTS ได้เคยสร้างสถิติไว้นะคะได้กลายเป็นไอดอลชายเกาหลีคนแรกที่มียอดกดไลค์ 2-8 ล้านไลค์เร็วที่สุดแม้แต่ไอดอลเกาหลีคนแรกนะคะที่มียอดกดไลค์ 9 ล้านไลค์บนแพลตฟอร์มบน Instagram ปัจจุบันนี้นะคะเขามีรูปภาพ 14 ภาพที่มีคนกดไลค์ 5 ล้านไลค์นะคะ 9 ภาพ มีคนถูกใจ 6 ล้านไลค์ค่ะ 2 ภาพ มีคนถูกใจ 8 ล้านไลค์ 1 ภาพ และมีคนถูกใจ 10 ล้านไลค์ด้วยกันค่ะแทยองค่ะเขายังมีแฟนสตาแกรมนะคะที่เป็นแฟนคลับที่มีผู้ติดตามมากที่สุดและมีแฮชแท็กที่ใช้บ่อยที่สุดรวมกัน เรื่องนี้ค่ะแฟนๆต่างบอกว่าขอแสดงความยินดีกับคิมแทยอง คิงแทยอง SNS King หนึ่งเดียวแทยองมักจะทำลายสถิติและคิมแทยองเขาเกิดมาเพื่อเฉิดฉายนั่นเองค่ะ
ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ